ขอพูดก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะมีการใบ้เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับคือจะเป็นการใบ้ที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมา ซึ่งก็อาจจะไม่เยอะมากนะครับก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากด้วย ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าถ้าใครอยากจะรู้ก็ดูได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับส่วนใครที่ไม่อยากรู้ก็ปิดไปได้เลยนะฮะพร้อมกับเรื่องของเกียร์ทั้ง4นะครับหรือว่าเกียร์ทั้ง4อันเองที่เราต้องไปหามันและเป็นภารกิจที่เราต้องไปเจอมันแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมไปดูได้เลยไป let's go อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมครับฝากกดด้วยนะครับผมช่วงนี้คือติดเผ่าตื่น V4 มากกำลังหาร้านเติมเกมผมขอแนะนำมันจบไปเลย สวัสดีครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักครับLawaBux ร้านที่โคตรเยี่ยมมีบริการเติม Robux ให้เลือกสรรมากมายและกด game pass เกมต่างๆหากท่านสนใจก็กดลิงก์ใต้ล่างสิครับรออะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมเซิร์ฟเวอร์มันเขียนผิดหรือเปล่าวะ <laughs> กราฟิกฮัลโหลเฮ้ยฮาคีสีพิเศษว่ะแต่ไม่มีตังค์ซื้อโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ในวันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเราจะมาพูดถึงเผ่าตื่น V4 กันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันเลยนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำ map เนาะก็เลยแบบว่า นะ <laughs> ครับคุณผู้ชมก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้แบบมาทำคลิปเยอะนะครับเพราะว่าต้องไปจัดการเรื่อง map เนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบบ กูจะเปิดทันหรือเปล่าโอเคหยอดเลยน้องชายพี่ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ map ผมเป็นยังไงก็นี่นะครับ Make Food ไปติดตามกันได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ <laughs> ขอ tie-in หน่อยละกัน <laughs> โอเคครับก็ในวันนี้นะคุณผู้ชมนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเผ่าตื่น V4 กันนะครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ใบ้นะครับเกี่ยวกับเผ่าตื่น V4 อาจจะเป็นคำใบ้เล็กน้อยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของเกียร์ที่ผมจะมาอธิบายเกียร์ให้ฟังนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดกันถึงเรื่องนี้นะคุณผู้ชมนะครับโอเคเลยครับอย่างแรกเลยเนี่ยคุณผู้ชมนะครับที่เราพูดถึงเลยนะคุณผู้ชมนั่นคือคำใบ้เองเป็นของแท้ของจริงที่พูดจาก CEO l จริงๆซึ่งเป็นแอดมินอีกหนึ่งคนที่ตัดต่อเกี่ยวกับ Gamer Robot นะครับเป็นคนตัดต่อช่อง Gamer Robot นั่นแหละนะคุณผู้ชมที่เราเห็นเขามาไลฟ์นั่นแหละนะปริศนาการทำเผ่าตื่น V4 ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะอยู่ใน Temple of Time นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกันทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบงงมากคือกูงงมากเลยเว้ยคือกูแบบงงแบบฮะ Temple of Time มันมีอะไรให้ทำมานอกจากที่คุณจะไปเปิดประตูใช่ป่ะแล้วคุณก็แบบไปอยู่ตรงซอกมุมนี้แบบมีประตูหลายเผ่าให้คุณเดินไปเดินมาแล้วก็ไม่มีอะไรคุณทำเลยซึ่งเป็น puzzle อะไรวะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับแต่พอพี่แกบอกมาอย่างเงี้ยคือผมก็งงเหมือนกันนะเว้ยว่าเอ้ย puzzle ต่อไปอยู่ใน Temple of Time ฮะ
Yeah, the next step, I'm gonna tell you right now, this is gonna be a hint. The next step is in the temple. Let's go. Next step is in the temple. Let's go, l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 et's go.
ซึ่งนี้ก็น่าจะสรุปได้แล้วนะครับว่าคำใบ้ก็บอกแบบเจาะจงเลยว่าเผ่าตื่น V4 ขั้นตอนการทำต่อไปนะครับจะอยู่ใน Temple of Time ซึ่งผมบอกเลยว่าแม่งแบบโคตรจะงงอ่ะคุณผู้ชมนะครับไม่เคยเห็น puzzle อะไรยากขนาดนี้มาก่อนเลยนี่มันเกมแก้ปริศนาชัดๆเลยแต่ทุกคนนะครับอยากได้เผ่าตื่น V4 อยู่แล้วผมเลยคิดว่าทุกคนน่าจะมีความพยายามในการทำเผ่าตื่น V4 แน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับ โอเคครับก็เกียร์เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 4 อันนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งผมคิดว่าเกียร์ทั้ง 4 อันนี้นะคุณผู้ชมนะครับคือเราจะต้องไปหาทั้ง 4 อันนี้แน่ๆคือมันอาจจะเป็นภารกิจหนึ่งที่ให้เราไปหาแล้วหรือให้เราไปเจอมันนั่นเองให้เราเก็บอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็นั่นแหละนะพอเราเก็บเสร็จแล้วเนี่ยผมคิดว่านั้นนะมันน่าจะบอกเกี่ยวกับข้อความด้านบนเหมือนเดิมว่าให้คุณเนี่ยไปที่ไหนให้คุณไปทำอะไรต่อซึ่งเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าในการแก้ puzzle เนี่ยน่าจะยากพอสมควรเลยแต่พอคุณเก็บได้เนี่ยคือคุณจะรู้ว่าคุณต้องไปทำอะไรต่อได้เองซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าเราแบบเก็บสีฟ้าได้เลยนะครับมันจะมีข้อความด้านบนครับคือให้เราเนี่ยไปที่ Temple of Time ครับซึ่งมันจะตรงกับที่ว่า puzzle ต่อไปที่ซีโอลิสได้บอกมาก็อยู่ใน Temple of Time เหมือนกันก็คือว่า puzzle ที่2ที่เราต้องแก้เนี่ยคืออยู่ใน Temple of Time เหมือนกันเว้ยซึ่งนั่นแหละครับมันก็จะเป็นการใบ้ต่อไปเรื่อยก็ได้นะครับในการที่เราทำเผ่าตื่น V4 ซึ่งผมคิดว่าเราต้องหาให้ครบทั้งหมด 4 อันถึงจะเลือกเผ่าได้นั่นเองซึ่งนี่ก็เป็นแค่ทฤษฎีนะไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับคือผมคิดว่าเราต้องผ่านในเฟือง 4 อันนี้แน่ๆแหละโอเคครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่ทฤษฎีนะครับไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับแต่คือผมคิดว่านั่นแหละนะคุณผู้ชมก็อาจจะมีส่วนถูกนะครับก็เอาเป็นว่าไม่ต้องเชื่อ 100% นะน้องน้องรักพี่เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับก็เป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าทฤษฎีนี้บอกเลยว่าอาจจะมีส่วนถูกนะแล้วอาจจะไม่มีส่วนไม่ถูกมากแหละก็ต้องขอให้ด้วยกันนะคุณผู้ชมนะครับก็บอกเลยว่าตึงๆแน่นอนไอ้น้องรักพี่โอเคสวัสดีขอให้ทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย see you again ครับโอ้ย